สวัสดีค่ะ มีสอบถามเข้ามานะคะว่าโอนโค้ดโอนโค้ดคืออะไรไม่เข้าใจนะคะ อธิบายง่ายๆ วันนี้คุณลูกค้าทำประกันภัยรถยนต์กับบริษัทบริษัทหนึ่งกับตัวแทนเดิม วันนี้อยากจะให้บุ๋มเช็คเบี้ยให้ บุ๋มจำเป็นต้องมีจดหมายเล็กๆ อันนึงของคุณลูกค้า ไปบอกบริษัทเดิมว่าคุณลูกค้าอยากให้บุ๋มขอเบี้ยให้นะ เอกสารตัวที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าเอกสารโอนโค้ดก็มีกระดาษเปล่าใบนึงเนี่ยแหละค่ะที่ก็กรอกรายละเอียดของคุณลูกค้าเนาะแล้วก็สำเนาบัตร อ้าว ตัวเอกสารตัวนี้คืออะไรนะคะ ชื่อผู้เอาประกันภัย ชื่อลูกค้าเนาะ เบอร์โทร รถทะเบียน หมายเลขกรมธรรม์อ้าว หมายเลขกรมธรรม์ดูตรงไหนเนี่ยค่ะ กรมธรรม์เลขที่นะคะ แล้วอะไรอีก คุ้มครองเริ่มต้นเมื่อไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ มีความประสงค์ขอเปลี่ยนจากเดิมชื่อตรงนี้ไม่ทราบก็ไม่ต้องกรอกนะคะ เป็น เป็นอะไรตรงนี้แนะนำให้กรอกเป็นคำว่าศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ เนื่องจากความสะดวก แล้วก็ใส่ลายเซ็นตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เอกสารตัวนี้ไม่ต้องใช้ตัวจริงนะคะปริ้นออกมาถ่ายรูปส่งไลน์มาได้เลย ส่วนด้านล่างไม่ต้องกรอกนะคะ เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ให้ดูแค่นี้ก็พอนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่การผูกมัดนะคะ สมมุติว่าเจ้าเดิมเนี่ยให้สิทธิประโยชน์ได้ดีกว่า ซื้อเจ้าเดิมได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้เบี้ยมาเราก็สามารถมอบสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ เอกสารอีกตัวหนึ่งก็คือสำเนาบัตรประชาชนเนาะขีดคร่อมให้สบายใจเลยนะคะ แล้วก็เขียนว่าให้ศรีกรุงดูแลรถทะเบียน แล้วก็เซ็นมา ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ่ายรูปส่งไลน์มาได้เลย แค่สองอย่างนี้เองนะคะ เราก็จะขอเบี้ยให้คุณลูกค้าได้ แล้วก็มอบสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับคุณลูกค้าได้เองนั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งนะคะ รถตู้คันนี้มีอายุเกิน สิบ ปีละ อาจจะหาประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึง แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ได้ทำการเช็คเบี้ยไปยังบริษัทประกันภัยอื่นๆ เพื่อเปรียบเทียบหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ แต่เพื่อเผื่อว่าประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยรถอายุ สิบ ปีแล้วเขาไม่รับแล้วเนี่ยเราก็ขอนำเสนอประกันภัยแบบสองบวกของรถตู้เชิงพาณิชย์ให้ด้วยนะคะ สองบวก สามบวกของ เอ็ม เอส ไอ จี นะคะ มีทุน หนึ่งแสน สองแสน สามแสน นะคะ ของคุณลูกค้า สิบสอง ที่นั่งเนาะ เริ่มต้น หมื่นสี่ หมื่นหก หมื่นแปด ถ้าสามบวกก็จะถูกลงมาหน่อยนะคะ หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ ความแตกต่างนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งกับสองบวก สองบวกกับชั้นหนึ่งคล้ายๆกันเลย คุ้มครองสูญหายไฟไหม้ การชน คุ้มครองคู่กรณีด้วยนะคะ แตกต่างกันตรงที่ต้องเป็นยานพาหนะทางบกชนกันเท่านั้นนะ ไม่มีคู่กรณีชนไม่ได้ อ่า เคลมไม่ได้นะคะ มีค่าเสียหายส่วนแรก สองพัน นะคะ ส่วนสามบวกต่างกันตรงที่ไม่มีสูญหายไฟไหม้นั่นเองนะคะ เบี้ยก็อาจจะย่อมเยาลงมาอีกนิดนึง เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใช้บริการกันก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ มอบให้กับคุณลูกค้านั่นเอง ถ้ามีเรื่องใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อผมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ